สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการทำ Asset Library ให้ฟังกันนะครับ ถ้าเรามีโมเดลหรือ Texture ต่างๆ เนี่ย หรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อเก็บเอามาใช้งาน เราจะเรียกของเหล่านี้ครับว่าเป็น Asset พอจำนวน Asset ที่มันเยอะขึ้น เราก็ต้องมีวิธีการเก็บถูกไหมครับ เวลาเราจะดึงมาใช้งานในอนาคตเนี่ย มันก็จะได้ทำได้ง่ายขึ้น ทีนี้ระบบจัดการของตัว Blender เองอะครับเขาก็มีวิธีการทำด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการทำแต่ละขั้นตอนให้ฟังนะครับ สมมุติว่าผมชอบแจกันเหยือกตัวนี้มากเลย เวลาผมทำซีนไหนเนี่ย ผมก็มักจะต้องมีโมเดลเจ้าตัวนี้เข้ามาในซีนไว้เสมอ สิ่งแรกเลยเวลาผมจะเอามันมาทำเป็น Asset ใช่ไหมครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของตัวโมเดลเราเองเนี่ย ผมจะทำการ rename ชื่อของวัตถุแล้วก็ texture ใหม่เสมอ ซึ่งเวลาเราโหลดโมเดลมาใช้งานเนี่ยครับ บางครั้งเนี่ยทางโมเดลที่เราโหลดมาเนี่ยเขาก็จะเซต material มาไว้เรียบร้อยแล้วแหละ แต่ว่าปัญหาของมือใหม่เลยก็คือเราอะครับจะงงว่าทำไมหน้าตามันไม่เหมือนที่เราเคยทำ ทีนี้ครับผมอะจะแนะนำให้เรา clean ทำใหม่ไปเลยจะดีกว่า ข้อดีของการทำแบบนี้คือเราจะได้เป็นการทวนในการทำ Material ไปด้วยครับ ซึ่งตอนผมย้ายมาจับตัว Blender ใหม่ๆเนี่ยผมก็ทำแบบนี้เหมือนกัน การตั้งชื่อ Material นะครับ ผมใช้วิธีการทำงานเดียวกับการที่เอาเข้ากับพวก Engine เกมต่างๆ Material ก็ขึ้นต้นด้วย M ส่วนตัว Texture อะครับก็ขึ้นด้วยตัว T Texture ครับมันมีหลายชนิดใช่ไหมครับ คือเขาจะมี prefix กำกับอยู่ว่าในแต่ละอันเนี่ยมันคืออะไร เราก็ลงท้ายไปตามนั้นเลย ข้อสำคัญของตัว texture ที่เราใส่นะครับ เราไม่ควรใส่พวกอักขระพิเศษต่างๆ ไปในชื่อ พอเราทำเสร็จนะครับ ให้คลิกขวาที่ตัวโมเดลของเรา แล้วเลือกไปที่ Mark as Asset แล้วมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาข้างหน้าว่าโมเดลตัวนี้เราทำเป็น Asset ไฟล์นี้เรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อมานะครับให้เปิดหน้าต่าง Asset Browser เห็นไหมครับ ชื่อของตัววัตถุอ่ะกับชื่อในหน้าต่างที่โชว์ครับเป็นชื่อเดียวกันสำหรับ Asset ที่เป็นโมเดลนะครับ ผมจะแนะนำให้ทำ Asset ที่ตัว Collection นะครับ ส่วนเวลาเราทำ Asset ขึ้นมาเนี่ยครับ โปรแกรมก็จะทำรูปขึ้นมาให้เองด้วย ถ้าเราไม่ชอบใช่ไหมครับ เราสามารถเปลี่ยนใส่ภาพที่เรามีหรือเตรียมเอาไว้ได้ ส่วนใครที่ต้องการเซตแค่ Material เป็น Asset นะครับ เราสามารถทำได้ตามนี้เลย ไปที่หน้าต่างของ Material คลิกขวาตรงที่ชื่อครับ แล้วก็ไปที่ Mark as Asset หรือจะมาที่ Outliner ก็ได้ครับ เปลี่ยน Display Mode จาก View Layer ครับ เป็น Blender File เลือกลูก Material ที่เราเซตเอาไว้ และคลิกขวาครับ Mark as Asset หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วครับ ให้ไป clean พวกขยะในไฟล์ที่เราไม่ใช้ทิ้งด้วยนะครับ แล้วก็ Auto Pack แพ็คไปได้เลย โมเดลที่มี Texture ครับ มันก็จะถูกแพ็คไปด้วย เวลาเราเลือกโมเดลมาใช้เนี่ย เราจะได้ไม่ต้องไป browse หาไฟล์อีกทีนึง เสร็จแล้วก็ให้เซฟไฟล์ไว้ในโฟลเดอร์ที่เราจะเซตเป็นตัวโฟลเดอร์ Asset นะครับ วิธีการเซต Path Asset ให้ไปที่ Edit Preference เลือกหัวข้อของไฟล์ Path กดเครื่องหมายบวก เลือกโฟลเดอร์ที่เราเซฟเอาไว้เมื่อกี้นะครับ เวลาเราจะใช้งานนะครับ เราก็สามารถลากมาใช้ได้เลย อย่าลืมติ๊ก Instance ออกด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้ติ๊กออกเนี่ย เราจะไม่สามารถ edit ตัวโมเดลของเราได้